สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านพี่แม็กค่ะ จากโจทย์ข้อ 5 จากรูปอัตราส่วนปริมาตรทรงกระบอก ทรงกลม และทรงกรวย ตรงกับข้อใด ปริมาตรทรงกระบอกคือพาย r กำลัง 2h ค่ะ ปริมาตรทรงกลมคือเศษ4ส่วน3พาย r กำลัง 3 ค่ะ ทรงกรวยคือเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง 2h ค่ะ ซึ่งพายตัดกับพายตัดกับพายได้ แล้วก็จะนำ r กำลังสองมาหารตลอดค่ะ ก็จะเป็น r กำลังสองตัดกับ r กำลังสอง r กำลังสามหารด้วย r กำลังสองจากสมบัติยกกำลังก็จะเป็น r ค่ะ r กำลังสองตัดกับ r กำลังสองก็จะได้ h ต่อเศษ4ส่วน3 r ต่อเศษ1ส่วน3 h h ก็คือ 2r ค่ะ ต่อเศษ4ส่วน3 r เหมือนเดิมต่อ ความสูงก็คือ 2r ค่ะ ก็จะเป็นเศษ 2r ส่วน3 r ตัดกับ r ตัดกับ r ได้ แล้วก็จะนำ3มาหารนำ3มาคูณค่ะ ก็จะเป็น3คูณ2ต่อเศษ4ส่วน3คูณ3ต่อเศษ2ส่วน3คูณ3 3ตัดกันได้ ก็จะเป็น6ต่อ4ต่อ2ค่ะ แล้วก็จะนำมาหารด้วย2ก็จะเป็น3ต่อ2ต่อ1ค่ะ คือคำตอบ ขอบคุณค่ะ